ครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Mon Channel Knowledge อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะฮะม่อนจะมาแนะนำนะครับ หรือมานำเสนอนะครับ นี่ครับผม ต้นถุงเงินถุงทองนะครับ เมื่อประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้วเนี่ยฮะผมบอกได้เลยว่าต้นถุงเงินถุงทองเนี่ยโอ้โหแบบคือฮาฟูฟ้ามากเลยนะครับ แล้วม่อนกำลังจะบอกว่าต้นนี้นะครับผมเป็นต้นแรกเลยนะครับ ที่ม่อนเริ่มเข้ามาวงการไม้นะฮะและอยากจะบอกว่าต้นถุงเงินถุงทองเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งเป็นตัวผู้ตัวเมียด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าต้นถุงถุงเงินถุงทองเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมและเป็นไม้สายพันธุ์ที่แบบเหมือนบอนกระดาษนะครับผมเหมือนบอนกระดาษด่างมากเลยนะฮะแต่ผิดที่รูปที่ทรงเขานั่นเองแต่สีสันเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวม่อนวันนี้ม่อนจะพามาชมต้นถุงเงินถุงทองของม่อนนะฮะซึ่งเป็นต้นแรกที่ม่อนเริ่มเข้าวงการไม้นะฮะ เดี๋ยวม่อนจะพามาชมต้นของม่อนนะครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับผมนี่สวยงามไหมครับผมจริงๆแล้วต้นนี้นะครับมีต้นเดียวนะครับผมแต่ที่เห็นโผล่ออกมานี่คือต้นลูกเขานะครับผมซึ่งม่อนบอกได้เลยว่า ม่อนจะไม่แคะนะครับและม่อนจะไม่ขุดด้วยนะครับจะปล่อยให้เขาเป็นพุ่มอย่างนี้ฟอร์มกอแบบเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมเชื่อได้เลยว่าทุกบ้านมีหมดแน่นอนนะครับต้นถุงเงินถุงทองแล้วเป็นชื่อไม้มงคลด้วยนะครับเป็นชื่อแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะครับลองสังเกตดูที่ใบนะฮะว่า ใบเนี่ยจะเหมือนใบบอนกระดาษด่างมากเลยนะครับผมแต่ทรงรูปลักษณ์ของเขานี่จะแตกต่างไปกับบอนกระดาษด่างนะครับซึ่งประมาณ ห้าหก เดือนหรือ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนี่ต้นถุงเงินถุงทองนี่โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับซึ่งม่อนบอกได้เลยว่า แหมใครมีไว้เนี่ยต้องเป็นสิริมงคลแน่นอนนะครับแค่ชื่อนี่ก็กินขาดแล้วครับแล้วดูลายนะครับถ้าเป็นใบใหม่ๆนะครับเขาจะออกมาเป็นสีเหลืองนะครับผม นี่ครับสวยไหมครับนี่ เพื่อนๆคนไหนนะครับถ้ามีต้นถุงเงินถุงทองก็อย่าลืมคอมเมนต์ ใต้คลิปกันมามั่งนะครับผมแล้วก็มา อวดโฉมอวด ความสวยกันนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ จะมีใบเก่าเสียนะครับผม เดี๋ยวม่อนก็จะ ดึงเลย อ่านี่นะครับผม เราก็จะดึงใบที่เสียออกนะฮะไม่เอาไว้เลยนะครับผมเอาออกเลยนะฮะเพราะว่าเอาไว้ก็ ใบเขาจะได้ไปเลี้ยงใบใหม่ครับผม นี่นะครับเราก็ตัดเลยจะใช้มีดตัดก็ได้หรือจะดึงเลยก็ได้นะฮะ ถ้าสมมุติว่าเขาแก่มากแล้วหรือว่าเขาแบบทิ้งใบแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ดึงดึงดึงออกได้เลยนะครับนี่ สวยไหมครับทุกคน ต้นถุงเงินถุงทองนะครับผม นี่ฮะ สวยงามไหมครับอันนี้จะเป็นใบใหม่นะครับผม ถ้าสังเกตดีๆนะฮะหางนี่จะเหมือนปลากระเบนมากเลยนะครับผมนี่ <laughs> สวยงามไหมครับผม นี่ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผม ช่องแห่งการเรียนรู้นะฮะ เราจะมานำความรู้กันนะครับ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะ เป็นทริปเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับหลายๆคนนะฮะ ที่กำลังจะปลูกอะโลคาเซียและโคโลคาเซียนะครับ ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็อย่าลืมชมคลิปต่อไปนะครับ กับโครงการ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สวนนะครับ ซึ่งเราจะทำกันและเราก็จะไปหาสวนหลายๆสวนนะครับ และเราจะไปชมต้นไม้ของพวกเขานะครับ ว่าสวยสดงดงามขนาดไหน แล้วมีการดูแลแบบไหนนะครับผม นี่ นี่เราก็จะให้ชมบรรยากาศต้นถุงเงินถุงทองของเรานะครับ สวยงามไหมครับผม อืม